เดี๋ยว พี่จะไปกับแบงก์ก่อนเพราะว่าวันนี้คุยไปให้แล้วว่าถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวกูจะเผาบ้านแม่งเลย
เอาดิ
กูไม่กลัว ถ้าวันนี้ถ้าไอ้แบงค์ไม่เจอนะ
สู้ๆนะไปนะ
จริงไม่กลับ วันนี้บอกเลยว่าถ้าไม่เจอก็ไม่กลับ ไอ้แบงค์ไปเกมดูมนาวสาวอไปเล่น ไปเขี่ยเหี้ยอะไรไม่รู้ใช้ไปยังก็ไม่รู้ เหมือนชอบอ่ะเฮ้ย
ชอบแต่เมียไม่มีอย่างนี้ไงอันนี้มันใหญ่ไง ความในใจ
ไอ้เหี้ยไปออกลูกปมซะแล้ว มา200กว่าท่านตรงนี้นะครับนี่มาเป็นกำลังใจกับแบงค์หน่อยผมอย่าเรียกว่าเป็นกำลังใจเลยบอกว่ามาลุ้นกันดีกว่าทำยังไงก็ได้วันนี้ขอให้แบบว่า แม่งโดนสาธุขอให้แม่งโดนขอให้แม่งเจอ กูอยากเจออยากโดนมึงจะออกมามึงจะตามกลับมึงจะเยี่ยอะไรได้หมดอ่ะวันเนี้ย
ไม่ได
จริง้ ได้ดีเราไม่กลัวไง
พี่
เฮ้ย
ไอ้ตรงที่เขาเผาอะไรมันเหมือนประตูมันเด้งอ่ะมันเหมือน
มันยังกระดิก
มีคนถีบอ่ะ
มันยังกระดิกกระดิกอยู่เลยอ่ะ
เออมันยัง
เฮ้ยทำไมมันกระดิกกระดิกวะ
เฮ้ย
ไอ้แบงค์หนูเปล่า ไปดูดิมีหนูเปล่า
ประตูมันเหมือนคนถีบอ่ะพี่ประตูที่เขาเผาอะไรเนี่ยเผาอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยที่มีซากชุดชั้นในอ่ะ
เผาขยะ
เออว่ะ
เออว่ะ
ฮะ
อะไรแบงค์ อะไร
โอเคเหรอ
พูดเลยไหนอะ ไหน
ไม่รู้เห็นเงินกำลังตรงเนี้ย
อุ้ย
มันไม่ใช่แล้วมั้ง เอ๊ะเนี่ย
อุ้ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ตุ๊กแก
แล้ว
อันนี้เป็นตุ๊กเรา มึงอย่าเรียกตุ๊กแกดิ มันน่าเกลียดเรียกตุ๊กเธอ
โอเค
เออ
ทุกท่านแชร์กันไปนะ
แบงค์อ่ะ
แชร์กันไปเปิดสาธารณะให้เราด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ห้องที่นักศึกษาเขาถูกลวงมาเสียชีวิตณสถานที่แห่งนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เฮ้ยนะครับ พระสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แบงค์ ใครก็เปิดก๊อกไม่สุดวะ
ไม่ใช่
อะไร เสียงก๊อก เสียงก๊อก ก๊อกน้ำ
ห้องน้ำอะไรไม่มี
ซันเว่
ตันวะ พี่ข้างบนมีคนปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่ผีเว็บไอ้เนี่ย
เสียงใครวะ
ยังห้องนี้
เอ้ย
เฮ้ยเงาที่เลยแวบๆวะ
เงาอะไรเงาผมมั้ง เสียงยินวะ
ไม่ได้ยิน
พี่เสียงมันมาจากห้องนี้
กูไม่กลัวกูไม่ได้ยิน
พี่เสียงมันมาจากห้องที่เขา
ไปเลย
เสียชีวิตอะ
ห้องไหนไปเลย นี่มึงส่งนี่เดี๋ยวกูส่งนี่เข้ากัน นี่ส่งฮอนครูไป นี่
นี่
แน่จริงมึงออกมา
เดี๋ยวช่วยเขา
มึงรู้จักแบงค์เปล่า
แบงค์กระจกกระจกกระจกไอ้เงาแวบเลยเงาแวบไอ้นี่กระจกมานะ
กระจกไหนอะ
กระจกไหนวะนี่เหรอ มีบ้านแล้ว
พี่ข้าง มันเป็นนี่ เหมือนระเบียงวะพี่
อุ้ย
อะไรเป็นไรเป็นไรมันเป็นอะไร
ช่วยด้วยไอ้แบงค์
ไปนี่
ใจเย็น
ไปก่อนเส
ใจเย็น
เฮ้ยเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าเลย
ใจ เปลี่ยนผ้าเทียนอย่าเพิ่งไป
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนครับ
อย่าเพิ่งไอ้แบงค์
เปลี่ยนผ้าเลย
จะขำ เจอผีขำคือขำไว้ให้เราให้รู้ว่าเราเป็นพวกเดียวกัน เรารักกัน ขออนุญา
เมื่อกี้โคตรชัดอ่ะ
ตเล่าให้ลูกเพจฟังก่อนว่าสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ยินเมื่อกี้เพราะว่าระหว่างที่ผมกับแบงค์กำลังคุยกันอยู่ อยู่ดีๆมีเสียงดังออกมาเป็นเสียงผู้หญิงพูดว่าช่วยด้วย เป็นเหมือนคนพูดช่วยด้วยแล้วแบบกรี๊ดอะเหมือนเวลาคนแบบ โดนข่มขืนแล้วแบบสู้กำลังสู้อยู่แล้วกรี๊ดอะ
ใช่ แบบพูดตะโกนสุดเสียงอ่ะเสียงแต่คือเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
อ่ะไม่แน่คนที่โดน อื่นๆอาจจะเป็นกระเทยก็ได้
ผู้หญิงเสียงผู้หญิงเลยเมื่อกี้
ผู้หญิง ใช่เหรอ
ใช่ดิพี่
เสียงบ้านข้างๆเปล่า
มีบ้านที่ไหนอะเนี่ย
เอ้ยมีเนี่ยบ้านไกลๆอะ
มันล้างหมดเลยตรงเนี้ย
มันมาจากไกลๆมึงเชื่อกูดิกลางคืนมึงไม่เคยเรียนมึงเรียนมันน้อยไงกลางคืนอ่ะเสียงมันจะเดินทางผ่าน
มันจะเสียงมันไวนะ
ได้ดีกว่า
อ๋อ
พอโอ๊ยพออะไร
มันมีเสียงคนเดินข้างในห้อง
กูเอง
พี่มันมีเสียงคนเดินข้างในห้อง
ก็เขาอยู่ในนั้นไงก็เขาเสียชีวิตที่นี่ก็ต้องเจอดิมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
ต้องไปท่านี้
285แชร์กันไปนะ 285แชร์กันไปขอสัก500มีไหม
ต้องไปท่านี้ ไปท่านี้ ปึ๊บ อันนี้เสียงหมา ฟึบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
อีหนู ถ้าหนูยังอยู่นะลูก
พี่แต่เมื่อกี้ ผมไม่ได้ขยับเท้าอะ แต่มันมีเสียงเดินเงียบเนี่ยพอเดินมันก็เสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
บ้านมันเก่า มึงคิดในแง่ดีดิ มึงคิดในแง่ดีว่าบ้านมันเก่า ไป
ห้องน้ำเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดเลยอะ มันเราจินตนาการเยอะไปหน่อยเรากลัวห้องน้ำมากเลยตอนนี้
เฮ้ยนี่ไง
เนี่ย
ตะโปงนอน
พี่กระโปรงยังอยู่อยู่เลยอ่ะ
ตะโปงนอนยังอยู่เลยเนี่ย นอน
ผมว่านะ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบมาใส่เลยแล้วก็ทาเขาออกมาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิเจรุนิจิเจรุนังสุสานะโสนะโมพุทธายะ ข้าแต่สัมภเวสีผีและญาติผีใต้โหงใต้หา พูดผีหา แคสเปอร์อุ้ย ถ้ามึงยังมีอยู่จริงขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
กลิ่นอะไรวะ
เฮ้ย
เส เฮ้ย พี่มีคนเขียนว่าเส
กูเปล่านะ
ไม่คือเสไม่ได้เขียน
อุ๊ย
เสียอะไรเสียอะไร
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ให้เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่ยังสิงสถิตอยู่กันขณะนี้ให้หมาแม่งกัดตายไปใต้สัตว์
โอ้ยน่าจะโดนงับขาไปแล้วจังหวะเนี้ย เดี๋ยวจะหา
มากัดเหี้ยอะไรกันตอนนี้ ขออนุญาตให้สัมภเวสีผีและญาติดวงวิญญาณตายโหงตายหาถ้ามึงเฮี้ยนมึงแรงมึงเด็ดมึงจริงเนี่ยนะ ขอให้ออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย ออกมาหลอกมาหลอนมาตามไอ้เหี้ยแบงค์กลับบ้านก็ได้
ไม่เอา
แบงค์ไม่กลัว
โอ้
300กว่าท่านวันนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับแบงค์หน่อยกับภารกิจวันนี้ผีปีแพนเค้ก
ไม่ใช่
เฮ้ยแบงค์ เขาบอกว่า
ถูกไหมวะ
น้องอ่ะโดนยัดไว้ในนี้ฮะ
ใช่ตายในเอ้ย
ปะเอา
เขาตุยในเนี้ย
ปัด ปัดปาดปัดปาดหน่อยดิ
มีลูกเพจได้ยินเสียงเฮ้อเฮ้อเบาๆนะได้ยินเสียงเฮ้ เสียงเออนะมีคอมเมนต์ได้ยินอยู่นะตอนเนี้ย
เสียงเพื่อนไหนวะทำไมเราไม่ได้ยินวะ เราไม่ได้ยินเนี่ยประเด็นนะตอนเนี้ย
ผมไม่ได้ยินนะพี่ตอนนี้ไม่ได้ยินเลยเสียงเฮ่อเสียงเฮ่อ
ตอนนี้เราไม่ได้ยิน
แต่ลูกเพจเขาได้ยินนะ
เสียงอะไรวะ
พี่
ฮะ
ว่า ผมว่า ผมแค้นอะ
เอาแค่ก็เอาเดี๋ยวตีนเหยียบไอ้แบงค์เอาตีนเหยียบ
เหมือนแบบ
เอาตีนเหยียบ
อะไร
มึงตายตรงนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยนั่นผีแพนเค้กนู่นในอ่าง
ขาไม่ถึง
ขาไม่ถึงเดี๋ยวกูจิบให้ เหยียบไปบอก อีหนู
อีหนู
ออกลูกคงจริงนิดนึง
อีหนู
ถ้าหนูยังมีอยู่จริง
ถ้าหนูยังมีอยู่จริง
ขอให้อีหนู
ขอให้อีหนู
ออกมา
ออกมา
ปากกลังปากกไก่
ประกบร่างประกบกาย
ให้โอ๊ย
หุย พี่ทำไมเสื้อเขาอยู่ในชักโครกอ่ะ
เขาขี้แล้วไม่กดเปล่า
ก็บอกแล้วเขาโดนข่มขืนในห้องน้ำ
หุยไอ้แบงค์
จะบอกนะ
ตายอนาถ
หูเละเลย
โดนข่มขืนในชักโครก
พี่ก็จะบอกนะเขาเอาหัวกดชักโครกแล้วหู
เฮ้ย
ท่ายาก
ไอ้แบงค์ลองดิไอ้แบงค์ลองท่าดิ
ไม่เอา
ไม่ใช่ลองท่าเฉยเอา
เก่ง
ไม่ก็มึงก็ปิดฝาดิอีที่มึงก็ปิดฝาก่อนเอ้าแล้วเอาแบบว่า
เนี่ยเขาทำเลยอย่างเงี้ย แล้วโอ้โห เชี่ยจิตใจทำด้วยเลยวะ
มึงเห็นเปล่า
ถ้าเขาสำลักน้ำแล้วเขาตายทำไงอ่ะ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะอีผีนะอย่างโง่มึงเห็นไหมอันนี้แบงค์ มันทำ โอเคนะรู้เรื่อง
พี่เป็นคนบอกให้ผมทำ
เอ้ามึงขัดขืนได้ไง
ไปไหน ไปไหน เฮ้ย
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยิน
กลัวไม่ใช่
ไม่ใช่คนหนักไม่ใช่อะไม่ใช่คนแน่นอนอะ
กลัวไม่ใช่
ลูกเพจไม่น่าจะได้ยินมีเสียงแม่งเบา
แต่วันนี้มีแต่เสียงเบาๆนะ
เออ
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ พี่เมื่อกี้มีเสียงผู้หญิงมาอย่างเงี้ยแต่จับใจความไม่ได้เสียงเดิมเลยเสียงเหมือนแบบตะโกนช่วยเหลืออะไรสักอย่างนึงอะ
ไม่ใช่ไอ้แบงค์ กูรู้แล้วว่าเสียงอะไร
เสียงอะไร
เสียงฝาชักโครก
เกี้ยวที่ชี้ปึ้งปึ้งเมื่อกี้นะ
ไม่เชื่อมึงลองไปทำดิ เสียงฝาชักโครกแบงค์มึงลองเอาแบบปิดปิดปึ้งปึ้งดิ มีงูเปล่า เสียงนี้เลย
นี่มันตายในชักโครก
ก็ตายท่ายากไง
คือตายตรงนี้แต่คือเห็นร่างตรงนี้เหรอ
เขาตายตรงนี้แล้วเขาก็ไปยัดไว้ในนู้นไง
แสดงว่าเขาสำลักน้ำชักโครกตายเนี่ย
ไม่ มันเอาไอ้นี่เอาขี้อุดจมูก
โอ้โห
เอาขี้ป้ายเสยอ่ะ
แล้วดีๆมันติดเนี่ยเขา
ไม่กูไม่กลัวไงเขาเอาขี้ป้ายเสยอย่างนี้ ป้ายเสยจมูกอ่ะ แล้วก็อุดหู ไอ้นี่ช็อกตาย เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง ให้วอถามนี้มีใครขึ้นมาป่ะ
ที่มีใครขึ้นมาบ้างเมื่อกี้มีเสียงผู้หญิงบอกว่า มาหรืออะไรสักอย่างอะออกไป
เดี๋ยว
ผมจับใจความไม่ได้อะ
ไอ้ที่ถามเนี่ยคือแล้วถ้ามีเสียงอ่ะสมมุติว่าถ้ามีคนมาขึ้นมาแล้วมีผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
มึงว่าจะเป็นใคร
ไม่รู้
ไอ้แบงค์
ไปถามข้างล่างดิพี่
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวผมไปถามข้างล่างให้
ไอ้เหี้ยกองมีแต่ผู้ชายถ้ามีผู้หญิงมาแล้วมึงว่าจะเป็นใครวะ
ไม่รู้
มีใครขึ้นมามันไม่ใช่มันก็ไม่ดีทั้งนั้นอะ แต่กูไม่กลัวไงมึงตามกลับบ้านถ้ามึงไม่กล้ามึงไม่ออกมึงไม่มีปัญญาออกมาหลอกมาหลอกอะไรแบบนะมึงตามกลับบ้านกูแนะนำให้ตามกลับบ้านอย่างเดียว
ตัดเวรตัดกรรมกันเถอะนะครับ
ตัดกงตัดกรรมอะไรมึงมาเลย
ใครทางมันเลยครับ
กูไม่เชื่อมึงไม่ออกแสดงมึงไม่มีอยู่จริง
มี
ไม่กูไม่กลัวไงไอ้แบงค์ก็ไม่กลัว
ผีมีไหมไม่รู้กูไม่สน
เออ
กูเป็นคนจะมาล่าผีตัวไหน
เอาไว้เจอเพื่อนกูแน่
กูเตรียมมาแค่นี้แหละ
โถ่เลย
เออ ถ้าไม่เจอผีเจอผีก็ไม่เป็นไร เจอเจก็ไม่เป็นไร
เจออีช้อยดอกทองจังไรหน้าหีเอ้ยไปลุยอย่าไปกลัวมันเว้ยผีไม่มีจริงในโลกมึงจำคำนี้ไว้จำคำกูให้ขึ้นใจและชีวิตนี้มึงจะไม่กลัวผีต่อไปเจริญพร เป็นไงดังคำพระสอนเฮ้ย เสียงลม
ลมเหี้ยเสียงร้องไอ้สัส
ว้าย ไอสัตว์ในเสียงผู้หญิง แต่ผีไม่มีจริง
เดี๋ยว
มึงจำคำพูดกูไว้ว่าผีไม่มีจริง
ที่มีเสียงผู้หญิงได้ยินนะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวฮะ ผมไงบ้านมาแล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเจอตรงไหนจะวิ่งใส่แม่งเลยด้วย
ใครอะครับ
เก่งจริงเดินลงมาเลย
เก่งจริงเดินลงมาเลย
ขี่คอไอ้เหี้ยบัสเลย
มาขี่คอกูเลย
300 กว่าท่านช่วยแชร์หน่อยฝากกดลิงก์ที่ปักหมุดด้วยครับ
แชร์ไปนะ เหี้ย
กูเรียกมันออกมา ไม่ใช่กูวันนี้ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยเจเคาะมีเสียงเคาะกลับเลย กล้องมันแบงค์อะมัน
ไม่มีวิ่งครับผม ไม่มีวิ่งทุกคน
กล้องมันแบงค์อาจจะไม่ได้ยินแต่เราได้ยินเสียงร้อง
เนี่ย
ทุกเพจพยายามเร่งเสียงแล้วใส่หูฟังนะผมด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะพยายามเบานะ
ใช่ครับเพราะว่าเครื่องนี้มันไม่ค่อยดูดเสียง ใช่มันไม่ค่อยได้ยิน
ไป วิ่ง
อันนี้
อันนี้กูว่าน่าจะได้ยินนะ
ใช่เสียงดังอันนี้ถ้าจะได้ยิน แต่มันมีเสียงร้อง
มึงร้องทำไมวะ
เสียงร้องผู้หญิงอะ
ฮามีกรามุสนีกรามะสวัสดีที่กำลังรับชม ใครไม่รู้วันไม่ออก
เจ
ไอ้พัดลองส่องดูดิพ่อมึงอยู่ข้างในป่ะ
ไอ้เจ
อะไร
เฮียนู่น ถุงนั่นน่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
เฮ้ยถุงอะไรวะ
ถุงพลาสติก
ดูแลไอ้สัตว์ถุงพลาสติกมันห่อดำๆเฮ้ยพี่หนึ่งมันเป็นถุงห่ออะไรไม่รู้
เฮ้ ยพี่เอ้ยจริงว่ะเฮ้ยแล้วมันเอาไปยัดไว้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ เข้าไหนวะ
เฮ้ยไอ้บัสนี่ปะวะ
ไหน
มันปีนนี่
เฮ้ยเออวะ
เฮ้ยไอ้ของไอ้นี่เปล่าไอ้บัสอย่าเลย อย่ายุ่งเลย
ทำไมอ่ะ
กูกลัวเป็นแบบว่าพวกแบบยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะไม่อยากไปแตะ
ก็เป็นหลักฐานนะเราไม่ได้มานี่ไง
นี่ครับเขาก็เห็นแล้วนี่ไง
เนาะ
นี่อ่ะ
นี่มันอยู่เนี้ยไม่ตอนแรกกูนึกเป็นห่อศพห่ออะไร
กูว่าน่า ไม่น่าใช่หรอกกูว่าเห็นปะวะ
เนาะ ไม่เห็นต้องเราต่ำอีก เออแล้ววะ ไอ้ตอนนี้มีเสียงไอ้สัตว์เอาไปไหนแล้ววะ
ว่าแม่งเอาขึ้นจากตรงนี้กูว่า
คือขอทุกคนอันนี้ผมไม่ยุ่งได้ไหม
ไม่ยุ่งดีกว่า
ไม่เอาจริงคือมันอาจจะเป็นอะไรไม่รู้อะเราก็ไม่รู้ไง
ผมกลัวมันเป็นพวก ของใครก็ไม่รู้อ่ะ
แต่มอยที่
ถ้ามันเป็นแบบว่าพวก
ขยะก็ได้นะ
ชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้กลิ่นแต่นี่ไม่มีกลิ่น
ใช่ ใช่
แต่ว่าเหมือนกลิ่นช็อกโกแลตนะ
อ่ะใช่งั้นแล้วใช่แล้วลงไลฟ์ก่อนไหม เหี้ยทุกเด็กมึง
เหรอไม่เผื่อใครเขาทำช็อกโกแลตหกไว้อะไรอย่างเงี้ยคาราเมล
อ๋อจริงๆเราขึ้นไปดูผีดีกว่า
ป่ะ เอาผีดีกว่าทุกคนเราไม่
วิญญาณ ผู้หญิง
มีก็ออกมาดิ สวัสดีครับ
เขาเหรอ
มือกูอยู่นี่
ไอ้เหี้ยแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยมือกูอยู่นี่กูจะไปเคาะไงอะ
เป็นใครได้ยินปะ เสียงร้องข้างบน เจเสียงร้องผู้หญิงข้างบนด้วย เสียงเดิน
เฮ้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน ยัดแม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยไอ้บัส
อะไรวะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะ
เนี่ยเสียงร้องอีกแล้ว
เฮ้ยกูกลัวเนี่ย
ไม่ใช่ลมไร้สัตว์
เหี้ยแปลกจริงไอ้สัตว์ ทุกคนช่วยแชร์หน่อย
เสียงร้องจริง
ร้อง
เหมือนเสียงร้องในห้องกับเสียงเดินอยู่ข้างบนด้วย
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ปะครับช่วยตัวเองอยู่ปะครับ
เนี่ย เจน้องนะ
เฮ้ยเขาช่วยตัวเองอยู่ปะวะ
เสียงกระเบื้องอ่ะ เนี่ยเหมือนเสียงเนี้ย
เฮ้ยไอ้บัสเดี๋ยว
อะไร
เสียงคนเดินหลังกู
เนี่ยเสียงแบบเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้ เสียงอันเนี้ย
เฮ้ยมีพานด้วย เฮ้ยกระโปรง
ใช่
ไอ้บัสเสียงเขากำลังช่วยตัวเองอยู่ปะวะเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนอะ
น่าจะใช่ว่ะ
แบบว่าเขากำลังทรมานเขาเลยจะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากความทรมานนั้น
มันใช่ถูกต้องเพราะเขาโดนนี่อ่ะ
ใช่ เขาเป็นเวรกรรมแบบว่าที่มันจะต้องวนเวียนอย่างเนี้ยเขาก็เลยช่วยตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้
ใช่ โดนจะหลุดพ้นถูกไหมถูก
ใช่ แล้วเขาก็เลยร้องออกมา เหมือนเขากำลังทรมานทุกคน เฮ้ย
นี่เนี่ย
ไอ้บัสไอ้เชี่ยอันนี้เสียงผู้ชาย
เดี๋ยว เสียงมาจากขื่อ
มองเหี้ยข้างบนแล้ว
ไม่ใช่ก็กูจะดูว่ามาจากขื่อหรือเปล่าไง
ทำไมคือมันมีเหี้ยอะไรล่ะ
อ่ะเหี้ยแต่ไม่เคยฟังเรื่อง The Ghost ไอ้ผีช่องแอร์มีเลยนะผีขื่อมันยังไม่มีเลยอะ
โหผีอีสาน
ผีอะไรวะ
ก็ผีคือแบบคือคนคือภาษาอีสานแหละ
คุย
แม่นบ่
คืออะไร
ก็คือขานแหม สิผีขึ้นคานแหมผีแม่ไม้อย่างเงี้ยสิขึ้นคานสิขึ้นคานก็บอสิบอมีผัวเพราะบอมีผัวก็หาบอลูก
คนเหี้ยเนี่ยไม่พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้เหี้ย เสียงร้อง
เก่งกิมงอมาดิ
นี่อ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ เสียงดังมาจากเนี้ย
เชี่ยกูจริงเนี่ย ทุกคนตอนนี้ผมจะบอกว่าผมว่าขนลุกเลย คือผมไอ้ที่พูดไม่ถูกไหมแม่งรอบตัวกูรู้สึกว่าเขาอยู่รอบตัวเราเลย
ใช่
ต้องการอะไรไหมครับ บุญกุศลหาเอาที่บัตรเลยครับ
ไม่มี เราขึ้นไปดู
นักศึกษาไป
ไหนลูกสาวผู้หญิง
นักศึกษาครับไอ้พัดแต่เนี่ยเฮ้ยมึงเอากระโปรงเขามาไว้ในนี้ดีกว่า ก็ไม่อยากให้เขาไปอยู่ข้างนอกไง อากาศหนาว เอาให้เขาไว้อยู่ในเดียว นั่นแหละไป
ขึ้นข้างบนน่ะขึ้นข้างบนน่ะ
เฮ้ยมันขนลุกแปลกว่ะ เว้ยเว้ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่พอใจปะเนี่ย
เชี่ย พัด
ไอ้เหี้ย
กระเบื้องหล่นมาจากรูเนี้ย
เนี่ย
ช่องเนี้ย
มึงยังไอ้นี่เลยเนี่ยจากรูคือได้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไม่สงสัยเหมือนกันเหรอ วาย
อ๋อ น่าจะแบบว่าไอ้นี่แหละ น่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้
เออมันผุนี่ไง
เฮ้ย
ชัวร์ เฮ้ย เฮียอะไรบ้ากินมาดูดิ เฮ้ยอย่าหยิบดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหยิบมันนี้ก็ กูกลัวของไม่ดีเข้าตัวไงไม่เป็นไรกูไม่ได้หยิบ เฮ้ย
มันอยู่ได้ไงวะ
นั่นอะไร เฮ้ยอันนี้เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะทุกคน
เออ ทุกคนอย่างนี้พวกผมเพิ่งเคยเห็นนะ มาจากไหนวะเพิ่งเห็นนะเนี่ย อุ้ย เคลียร์แล้ว
เฮ้ยกูว่ามันแปลกๆไอ้บัส
ใช่
คุณยายครับ
แสดงว่าไม่ได้มีแค่ผู้หญิง
เฮ้ยกูรู้แล้ว
นักศึกษา
กูว่า
น่าจะมี
คือเขาพอดวงวิญญาณเขาอยู่ด้วยกันใช่
คนแก่
เขาก็ตีกันแบบว่าก็คนแก่กับนักศึกษาก็คนแก่กับวัยรุ่นไม่ถูกกันอะไรเงี้ย
ใช่
เหมือนแบบ ไม้เบื่อไม้เมาอ่ะ
เฮ้ยแต่มึงดูดิมือดำ ข้างหนึ่งนะเว้ย
โดนไฟไหม้เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เขาไอ้นี่เปล่าวะแบบ ไอ้เนี้ย
นี่ไง อันนี้ไม่รู้เลย
ดีเจเคอ่ะ
อาจจะใช่ เสียงผู้หญิง
เขาเล่นดนตรีไทยอ่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่าอาจจะมีเป็นเจ้าที่อะไรหรือเปล่า จะมาได้ยังไง
เฮ้ยพัดเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอะ จะบอกนะมึงเจออะไรอีกอะ เฮ้ย ขาน
อันเดียวกันปะวะ
เดี๋ยวไม่ใช่เจ คนละอันอันเนี้ย
เฮ้ยไอ้ขี้แสดงว่าต้องมีอีกเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไง
อันนี้แม่ไหนวะ อันนี้เหมือนกุมาร ฐานเหมือนกุมารหรืออะไรสักอย่าง
แล้วตัวมันอะ อะไรเสียงรองเท้ากู
นั่นเลย
ว่าเราอย่าไปยุ่งของเขาเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นนะแม่เพิ่งสังเกตจุดเนี้ยสังเกตทันปะ
ให้เขาอยู่เฉย ใช่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
พวงมาลัย แล้วก็มีพานอีก
อ๋อเฮ้ยไอ้บ้าเดี๋ยวก่อนนะพอพวงมาลัย ปุ๊บแล้วก็ ผ่าน เฮ้ยแปลกๆเฮ้ยมันเหมือนจะเชื่อมโยงอะไรสักอย่างแต่ผมไม่รู้อ่ะ
ใช่จุดเนี้ยเราไม่รู้เรารู้แค่ว่ามีชุดกระโปรงนักศึกษาอยู่ในนั้น ข้างบนปะ
ไปดิขึ้นไปดูดิ
เสียงข้างบนปะ
ใช่ เสียงเหมือนผู้หญิงแบบว่าร้องแบบ
อย่างเงี้ย เจตอนเราร้องเงียบไปลูกเห็นเลย ไอ้สัตว์ไม่ใช่
ไม่ใช่ตอนเขาเสียงมันหายอ่ะ เขาทรมานอ่ะ เชื่อเลย
คุณท่องเยี่ยอะไร
เปล่า
ที่มา
ท่องสุคูณ พรุ่งนี้จะไปไอ้นี่ติวคณิต
เยี่ยอะไรท่องนอนรู้สัตว์ อย่าเพิ่งไปเยี่ย ขึ้นมาดูกูก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงร้องอ่ะกูบอกว่า
ไอ้บัสกูกลัวไอ้ขี้นี่ตกว่ะ ถ้ามึงเดินนี่คือตรงหัวมึงเลยนะเว้ยไอ้บัส
ไม่ใช่อ่ะมึงจะไปอยู่ตรงนั้นอย่างเหี้ยแล้วมึงก็มานี่ดิ
ถ้ามึงเดินขึ้นมามันก็ตกแล้วเว้ย
มันไม่ตกหรอกมึงมาอยู่ตรงนี้ไม่มี นี่อ่ะเจ๊
อะไร
เสียง
อะไร
ข้างบน
เฮ้ยรอยมือเต็มเลย
มาดูนี่
นักศึกษา
ขึ้นมาก่อนไอ้สัตว์
โอ้ยสัตว์เสียงนี้โคตรน่ากลัวเลย
ประตูอะ มึงดูขึ้นมานี่ดิประตู
เสียง ประตูเหรอ พ่อมึงประตูเหี้ยอะไรมันเปิดอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูได้ยินเสียง
มันมีครึ่งบานมันจะเปิดยังไงวะ
ก็กูได้ยินเสียงเหมือนประตูอะถ้าท่านอยู่นะครับ
บ้านโน้น เหี้ยเสียงมันโคตรบาดใจเลยบัด มึงเข้าไปดูดิ
แล้วมึงไม่ดูอ่ะ
เอ้าก็กูรอตรงนี้ไง
เอากล้องให้กูไว้นะ
ไปมึงเข้าไปสำรวจก่อนเลยเดี๋ยวถือให้เพื่อเห็นอะไร
กูเข้ามาไหนไม่ได้
มึงโอ้โหมึงกลัวเหี้ยอะไรวะ
มึงยังไม่เข้ามาไหนสัตว์
กูรอตรงนี้ไงถ้ากูเข้าไปคนดูจะเห็นเหรอ
อ่ะเขาดูจะได้รู้ว่ามีใครอยู่บ้าง
อ่ะมึงเข้าไปก่อนสิ
เอาเข้ามาแล้วนะ
นั่นแหละ
เอาเข้ามาแล้วนะแล้วมึงไม่เข้าอ่ะ
อ่ะ คุณครับถ้าคุณยังอยู่ในนี้ ชุเฮ้ยบัตรเดี๋ยวก่อนนะ
มึงไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยบัตร
เอ๊ะช่วยกูด้วยกูไม่ได้ทำอะไรเลยมึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา
เฮีย
กูไม่ได้ทำอะไรเลย กูไม่ได้ทำอะไรเลย ประตูเชี่ยเนี่ยเก็บประตูมีใครอยู่ไม่รู้ข้างบนห้องข้างบนแต่ขึ้นไปแล้วไม่เจอใครเลย ประตูเปิดปิดเอง ใช่ เห็นไหมล่ะเอากล้องเข้าไปดูแล้วไม่มีใครอยู่ แล้วประตูปิดต่อหน้าเลย
เฮียเสียงประตูแม่งโคตรบาดใจเลยอะ
เออแล้วไม่มีลมเลยนะเว้ย เอาวันนี้ขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยววันศุกร์เราเจอกันนะเรามีไลฟ์อยู่นะเวลา
ครับผม
สองทุ่มยี่สิบ นะทางเพจ
ครับผม
ล่าลุยหลอนนะเจอกันวันศุกร์นี้
ครับ
จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงฝากติดตามไว้ดีนะวันศุกร์นี้
ครับผม